ตะพ่นมาไหมนะเนี่ย
ไปดี
บ้านสวนค่ะบ้านสวน
ขอบคุณหลายๆเอามาคือก็ได้ ไปหาเงินเพื่อรับมาลุย มาเพื่อสุกิน
บ้านสวนค่ะมีดอกทานตะวันด้วยนะคะมีดอกทานตะวันนะคะ บ้านสวนนะ มาเยี่ยมบ้านสวนค่ะบ้านสวนของญาตินะคะ ของป้ากับลุงค่ะกำลังทานข้าวกันนะ นี่ค่ะ สวยมากเลยมีต้นกล้วยนะคะ ข้างหลังนู่นจะเป็น ต้นโกโก้นะคะอันนี้ก็สวนมันนะคะสวนมันสำปะหลังนะคะ สวนยางพารานะคะมีต้นหวายด้วยนะหน้าบ้านก็จะมีหวายนะคะ น่าอยู่มากเลยนะคะ นี่ค่ะกล้วย โอ้ยต้นอีหยังเนาะเนี่ย ต้นเงาะนี่นะคะต้นเงาะนะ อันนี้บ่แม่นของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อของญาติแม่โจ้เด้อ เนี่ยสวยมากเลยนะคะทานตะวันนะ ข้างหลังจะเป็นสวนโกโก้นะคะ สวนโกโก้ใหญ่แล้ว โอ้ยต้นมะเงาะใหญ่แล้วอีก2 ปีปี2 ปีก็ได้กินนะปีหน้ามันสิเป็นดอกได้นี่ กล้วยน้ำว้านะคะเป็นสวนเลยเด้อกล้วยน้ำว้านะคะหวายนะคะโน่นนะคะสวนโกโก้นะ ขี้เกียจไปนะไม่ไปนะคะสวนโกโก้อยู่โน่นเลยนะ ตรงนี้จะครบวงจรหมดเลยนะคะมีทั้งมะขามมีทั้ง กล้วยนะคะมีทั้งมันสำปะหลังมีทั้ง ยางพารานะคะโกโก้ก็เก็บขายทุกวันที่15แล้วก็ทุกวันที่1นะคะเดือนหนึ่งเก็บ2 ครั้งนะคะโกโก้นะ ก็จะเป็นสวนพริกนะคะสวนหวายนะคะ ตัวนี้กำลังทำบ้านนะทำบ้านแต่ยังไม่เสร็จเนาะ ทำพร้อมกับของโจ้นะคะทำบ้านนี่ทำพร้อมกับโจ้นะ ทำพร้อมกับของโจ้นะคะ เนี่ยปลูกทานตะวันไว้หน้าบ้านนี่โอ้ยสวยจริงๆเลย บ้านนี้ทรงนี้สวยไหมคะ ให้ดูทรงบ้านเลย ถ้า FC สนใจนะ ช่างฝีมือดีมากเลยนะคะที่กกอกเรานะคะนี่นะคะ นี่นะ โอ้ยทานตะวันอีนางงามขนาดเลยวะ อีนางคือบอกว่าต้นทานตะวันออกดอกแล้วเนาะ มายามมื้อเช้า ข้าวยังบ่สุกบ่พีข้าวยังบ่ทันพอเกลียวบ่
เอาหักกระกุ้ง ดับเอาไว้บริยอดก็พัดโอ้ปี นี่มันเลย โอ้อันนั้นได้ทำลาก็ลา
นี่นะคะ อยู่สวนนะคะ สวยมากเลยกำลังพากันกินข้าวนะ ส้มตำนะคะ อยู่โรงพยาบาลนะกินส้มตำอร่อยมากเลยนะ คลิปนี้แม่โจ้ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ดอกไม้สวยๆหน้าบ้านเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องแม่โจ้กกอกด้วยนะคะ FC สวัสดีค่ะ